นะครับนาเวทีนะครับขออนุญาตบานครับเจ้าภาพโยกในเรื่องแก้วเจ้าของกันยัดตัวแต่มูกินไรเด้อ
เก็บภาพหมอลำซิ่งครับ
หมูเลียนไฮเดไก่มาปรับเลย
ขวดโคกนึงว่าเป็นผู้อื่นกินเด้ เออ มีแต่หมอลำเด้กิน
เมากับมู แต่ว่าทำทางเมาดิ
งานแจกเข่าครับงานอุทิศส่วนกุศลครับ
เมากับมู นะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วกันเนาะนะครับบอกเพชรมาเค้นไปต่อนะครับกับสาวสาวประจำทีมงานส่วนต่อชนีแล้วกันนะ
เก็บภาพบรรยากาศในเบิ้ง
เป็ดเทพกับมากเลย
ครับ
นี่ครับ ตอนนี้
ฝากตอบพี่น้องน้ำแน่กันแล้วกันค่ะเป่าอีกตลักแก้ววิเศษผ่านไปนะคะ
นักร้องฝ่ายซ้ายร้องจบลงไปนะครับ ต่อไปก็เป็นนักร้องฝ่ายยิ่งแล้วครับบัดนี้
จากทีมงานหนุ่ยมิวสิกซาวค่ะสาวบอลก็ดีฝีพูดให้ ฝากเพลงสาตอนพี่น้องอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะจากปลายปากกาอาจารย์หนุ่ยมิวสิกซาวอาจารย์ถาวรพงษ์ภักดีนะคะ รุ่งฤดีวอนแฟนอีกสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ รักหนุ่ยมิวสิกน้อยๆขอให้รักนานๆก็แล้วกันนะคะ จะนานกี่ปีรุ่งฤดียังเป็นคนเก่า เคยเอาเสียงกล่อมแฟนให้คลายเหงา ลบความมองเศร้าให้แฟนมานา สาวโมดกี่เดือนก็ให้แฟนคือเป็นลูกเป็นหลานกว่าสิมายืนอยู่ในวงการสู้ทนมานานย้อนแฟนเมตตา เอาคือลองได้ ผู้สาวบ้านนา ดำนาลกกันแต่หนุ่มชีวิตขาดพ่อและเมียเฝ้าคอยมีแต่ว่าคอยเป็นกำลังใจ หนูเป็นเสาหลักจะเหนื่อยจะหนักทนสู้เรื่อยไปหากแฟนหมดก่อนสีเหตุจังใดเสาหลักลมไปไกลโนเมตตา
เราจะภาพเพื่อเราจะภาพยกเลย
ขอ วิญญาณพ่อ รับรู้ว่าลูกคนนี้ สู่ข้ากิลีกว่าที่มีมือนี้สู่ดอกจะลากะสิแพ้ข่อยโคตรดอกหมดลุงฤดี มาถึงวันนี้ย้อนแฟนเมตตาพลังใจแฟนหนูขอศรัทธาช่วยเชียร์เรื่อยมาไม่ลืมบุญคุณไม่ได้ห้ามให้นะ ขอบคุณจากใจ สาวโมดบ่ลืมดอกทา เกิดชาตินี้ชั่ว กาลละนานทั้งจิตวิญญ อยากเป็นหมอลำ สาวนานักสู้คนนี้บอกเคยลืมคำพลังใจแพ้หนูขอจดจำจากใจหมอลำหมดรุ่งเรือง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้าหักแพงคือเก่าไอ้ช่องหยังลองเรื่องอีกแล้ว อีหยังก็เฮ้อ สวัสดีช่อง
คนล่าฝัน
ฮะ
คนล่าฝัน
คนล่าฝันโอ้ยสวัสดีช่องคนล่าฝันด้วยนะคะคนละชื่อแต่อีสานสูตรวันนี้ สวัสดีไอ้ไส้บอบนะคะสวัสดีช่องคนล่าฝัน ดวงวิญญาณพ่อ รับรู้ว่าลูกคนนี้ สู่ข้ากิเลสกว่าสิมีมือนี้สู้ดอกปากกากับผสมเก็ดแข่งออกไฟสีแสงอยู่ใส่ดอกเริ่มห่วงเขาเด้อ แล้วบอก ฮะ อย่าเลงหลายเด้อไอ้ตับเด้อ ไอ้ตับเบิ้งน้องเด้อเบิ้งแก้วรักซ้อนเราไปเก่าแตกแล้วเพราะพี่มีแววหาแก้วใบใหม่ ก่อนนั้นสองเราถนอมดังดวงใจ ที่ทุบมันไปน้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้ สะเก็ดแก้วทิ่มแทงเก็บไว้ในใจจำได้เสมอรักมากนะ แต่มีคนแย่ น้องยังเสียดายคิดฮอดไอ้แห่ ฮักสลายคลายกันกับแก แตกแล้วทำกันบ่ได้อยู่ไหนมาบ่ได้มาเด็กเขาเพียงสิ่งนี้ไออยู่ในใจ จะจดจำไปจนถึงวันตายหัวนมหา ตายเมื่อมองฟัง เย้ ผู้ใดอยู่ขั้ว ผู้ใดอยู่ขั้ว บ่มีปิดถังน้ำแข็งหรอบ่เอาจัว เอ้ยแม่ขั้วออกมาเมื่อไหร่เฮ็ดจังไดบัดนี้เขาคือสิได้กินข้าวบัดนี้ ตำบักหุ่งได้เย้ ดีใจได้รับจดหมายเสียงจากอ้ายฟังไทยทั้งสาวฝากมากับเรือหางยาวก็จะมาละกินใจสาวเราคิดฮอดแต่เจ้า ผู้บ่าวฟัง
14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของคนสตรีสาวออกแด่ดวง อาใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวัน กุหลาบสีแดงที่มอบแด่เธอ เพื่อเป็นไออุ่นยามคุณเหงา ปากไปกระซิบหัวใจเบาเบา พยายามคุณเศร้ามันก็ ผ่อนคลายขอบคุณครับ ไปวันที่14 กุมภาพันธ์กับน้องเจอชายผู้ถือดอกไม้เอาไว้ก็บ้าเสียยังติดบางครั้งเขานั่งคือกันเคยเอาหนตักละผักทิ้งรักตั้งจำได้หรือบ่แล้วนอนสาธุรกิจบอกกับว่านั่นแน่ครับหัวใจที่มอบให้ได้กุหลาบสีแดงมันรักวาเลนไทน์ด้วยจิตของพี่สบายด้วยจิตของพี่สบายเธอเป็นกระต่ายไม้จนคอยอม
พอคนไม่เลยเศร้าหันไปเอาใจเขาแทน แหวนวงน้อยยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่แหวนวงน้อยก็ยังเอาขึ้นไปยื่นเขาใส่นิ้วใส่ใส่เย้าเย้าเติมเลยละบ่แล้วใส่แหวนการบ่แม่นฮักกันก็ได้เงินคนได้เปิดเงินในบัญชีไอเขามีความหมายเท่านั้นเนาะ ว่านาง น้องเอ้ยละนะ สู้เขาเย้ยสู้เขา เออ อย่าแพงจะนักร้องแพงหมูพอ เท่เอ้ยเท่เท่เท่ ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่เตอก็เลยรู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงให้อยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไทยครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยน่าสงสัยคนรอที่นอเป็นห่วงใย ทำไมเงียบหายไปกับโลก กูเงินไหล โซไปนะ ไปนั่งคนหันมาจะปีคนไปไว้ที่ยอด ที่ยอดขึ้นมายาไทยฮะหรือว่าไอ้คือไปแห้งสงกรานต์ทำให้ผมชีวิต จังเงียบตายบ่ใช่ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมากินช่วยแม่แน่ลูกห่วงพี่นักนะ ข้าวปลากินไม่ลงเลยช่วยแม่แน่ลูก ไปอยู่คูเว พี่เห็นอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลงเอ๋ยกับใครหรือยัง อย่าเทมาดูไหน He's not go ก็ตั้งเป็นอย่างนอนยังมาแพ้มาจะให้แพ้แพ้ แพ้แพ้คนแย่แม่นางไปออกแพ้อยู่ว่าทางได้เฮียหรือไอ้ไปเป็นเฉลย แห่งสำราญน้องเจ้าแล้ว งานมืออื่นมันจะไปบ่หอด แม่มีงานเก่าอีกนะคะ